สวัสดีครับ ผมช่องไอปาน 1994 นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นน้ำยาดับกลิ่นภายในรถยนต์นะครับ หรือว่าตามห้องเนาะตามอเนกประสงค์นะครับ ก็ราคา 125 บาท เดี๋ยวลองแกะให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ แกะมาแล้วเนาะ นี่จะเป็นแผ่นฝ้ายเอ้ยป้ายแฝนเนาะ <laughs> แล้วก็ที่ตัวสเปรย์นี่นะครับ ของแบรนด์นี้เนาะ กลิ่นยังตอบไม่ได้ยังไม่ได้เทสนะครับ นี่นะเป็นน้ำกลิ่นล้วนเลย ก็วิธีใช้ก็เหมือนตามสเปรย์ตามห้างเขาก็ฉีดในรถเนาะอันนี้ผมสั่งมาเอาดับกลิ่นในรถเนาะ เดี๋ยวขอลองฉีดดูก่อน ต้องขอเขย่าก่อนใช้นะครับ นี่เนาะหัวแบบนี้ กด กลิ่นก็ บางๆ ไม่ฉุนมากเนาะมันไว้ดับกลิ่นนะเนาะ ก็ ตอบกลิ่นอะไรดีอะ เนี่ยกลิ่นเนี่ยครับเป็นดอกไม้เนี่ยเนาะผมตอบไม่ถูกอะ <laughs> ก็คือต้องลองเอามาเทส ก็เลยเอามารีวิวใช้กันเนาะ ก็ราคาไม่แพง125 บาท ก็หากใครสนใจสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ที่อยู่ในการสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ต้องขอบคุณจากทางร้านมากนะครับ ที่ได้ส่งมาให้เราได้รับชมแล้วก็เอามาใช้กันเนาะ ก็ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ และไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ